นิดมาทักทายก่อนไปวัดค่ะ วันนี้นิดมีเวลานะคะ มานวดหน้าทาครีมก่อนอาบน้ำวันนี้นิดตื่นเช้า นิดจะใช้สามตัวนี้เลยนะคะ ลงให้โชกๆเลย จริงๆแล้วสามตัวนี้คือการนวดรอบดวงตานะคะ แต่วันนี้นิดจะนวดทั้งหน้า เพราะว่าก่อนอาบน้ำเนาะเราจะให้มันเหนียวแค่ไหนก็ได้ ตื่นเช้ามันก็มีเวลาที่จะรีวิว เพราะนิดเหมือนว่าจะไม่ได้รีวิวมานานแล้ว ก็เลยอยากรีวิวค่ะ ใช้ให้มันเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าเราจะนวด อันนี้ตีสามกว่าตีสามครึ่ง เราจะนวดก่อนอาบน้ำค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ เอาเยอะๆเลย เพราะว่าเราไม่ต้องกังวลว่ามันจะเหนียวไงคะ เดี๋ยวเราอาบน้ำตีสามครึ่งนวดเสร็จก็ประมาณตีสี่ครึ่งอาบน้ำก็นวดทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วก็อาบน้ำค่ะ ผิวหน้าเราจะได้กระชับ นะคะรูขุมขน อ่าตัวนี้ช่วยได้เยอะค่ะนะคะ ยิ่งรอบดวงตาช่วยได้เยอะเอาเราทารอบดวงตาไปก่อนเลยค่ะนะคะพอจะเน้นรอบดวงตาแล้วก็ ไล่หนัง ทีนี้ทำไมนวดแรงจังพี่นิดไม่ได้นวดแรงค่ะหนังพี่นิดมันเหี่ยวเนาะ คนวัยหกสิบกว่าคนจะเข้าใจส่วนมากที่คอมเมนต์มาน่าจะไม่ถึงห้าสิบอะค่ะเพราะว่าหนังเขายังตึงอยู่พอเห็นนิดนวดก็เหมือนนิดนวดแรงค่ะนะคะเอามือนี้โอบเห็นไหมคะ ดันเนี้ยนะคะ ร่องน้ำหมากดันขึ้นไปค่ะเห็นไหมคะ ที่มันแรงก็เหมือนว่าหนังนี้มันเหี่ยวไงคะพอหนังเหี่ยวกดลงไปนิดเดียวมันก็ไปเห็นไหมคะเนี่ยอ่าปั้นแก้มลูกท้อแก้มลูกส้มอะไรประมาณนั้นแหละค่ะนะคะ ถุงใต้ตาดันขึ้นไปค่ะนะคะ ด้านนี้ก็เหมือนกันค่ะ เห็นไหมคะเอามือนี้ช่วยนะคะ เอามือนี้ช่วย ความเหนียวนะคะดันขึ้นไปเอามือนี้ช่วยเห็นไหมคะ ดันขึ้นไปความร่องน้ำมาเอามือที่ช่วยเห็นไหมคะรูดขึ้นมาเนี่ยรูดอย่างนี้ค่ะกำลังกำลังดึงมันมีแล้วเราจะปั้นหน้าได้ดีค่ะนะคะ ท่านี้ก็เอาเหนียงนะคะเอามือ ถุงใต้ตาเนี่ยได้หมดเลยค่ะได้ทั้งครึ่งหน้าเลยค่ะเห็นไหมคะแล้วเอามือนี้ช่วยโอบ เห็นไหมคะ นี่ทำแบบบ้านๆนะคะ ไม่ไม่คอมเมนต์เข้ามาแรงๆนะคะว่าทำไมไม่เดนน้ำเหลืองเสียอะไรประมาณนี้นะคะเพราะว่าเวลานิดนวดหน้านะคะนี่ก็จะเดนอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ สิ่งสำคัญของนี้คือการอบสมุนไพรค่ะพออบสมุนไพรแล้วเหงื่อ เอยนะคะรูขนเปิดเดนน้ำเหลืองเสียไขมันเสียมาออกมาจากเป็นทางเหงื่อค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นนี่ถึงไม่ได้เน้นเรื่องการเดนน้ำเหลืองจริงๆแล้วมันคือควรจะเดนอย่างนี้ค่ะนะคะรูดขึ้นไปแล้วก็ลากลงมาอย่างนี้ค่ะนะคะ สำหรับคนที่โอบไม่เป็นนะคะขยี้หัวตาค่ะขยี้หัวคิ้วเนี่ยค่ะร่องสิบเอ็ดนะคะ ขยี้แล้วก็เอา นิ้วโป้งกด เหนียงแล้วก็ดันขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ นวดหน้าทาครีมเช้าเย็นได้ค่ะนะคะแต่คุณจะยกกล้ามเนื้อไม่ขึ้นนะคะกำลังดึงมันไม่พอ ดันขึ้นไปค่ะนะคะ ค่ะแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ไปอาบน้ำไปวัดกันนะคะเดี๋ยวถ้านิดมีเวลาอ่ะหลัง สำหรับคนที่ยกกล้ามเนื้อหน้านะคะเดี๋ยวถ้านิดนิดมีเวลาอาบน้ำเสร็จแล้วยังยังพอมีเวลาเดี๋ยวนิดจะนวดหน้าทาครีมตอนเช้าให้คุณดูอีกทีนะคะนี่ค่ะ จัดกรอบหน้าค่ะ นะคะจัดกรอบหน้าให้มาชัดเจนนะคะกล้ามเนื้อกับจัดกรอบหน้าเห็นไหมคะ ดันขึ้นไปอย่างนี้ เห็นไหมคะกรอบหน้าจะได้ชัดเจนนะคะ ลองทำตามดูนะคะคนดี